มาแล้วท่านผู้ชมเพลงแหล่นะครับสีกาสั่งนาค
โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบอ่อน เออ เออ เออ
ก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียา เป็นไงเหงากันไหมครับ วันนี้ก็มีข่าวข่าวมาบอกนะ ก็คือช่วงนี้ ข่าวจากย่านี้ ก็อ่านเอานะครับว่า ก็จะบวชพ่อกอล์ฟแหละ วัดชัยมงคลนี่ก็จะถือโอกาส เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ แม่ของแผ่นดินไปด้วย นะครับเพราะว่า ข่าวที่จะบวชเนี่ยก็ได้ยินมานานแล้วแหละตั้งแต่ท่านเรวัตเนาะ บอกว่าพ่อกอล์ฟนี่จะบวชแต่ก็ยังไม่ได้บวชสักที ตอนนี้ก็คงได้เลิกงามยามดีแล้วแหละ ในการที่จะบวชนะครับก็ไปปรึกษากับ หลวงพ่อวัดใต้วัดชัยมงอะไรวัดชัยชุมพล ชนะสงครามเนี่ยฮะเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งมันก็ พระเดชพระคุณท่านนี่ก็เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ต้นข้าวมาตั้งแต่ยังเด็กๆและต้นข้าวก็ เรียนอยู่ที่นี่แหละ ก็ได้รับการ ดูแลจากท่านนะ ให้เงินให้ทองใช้อะไรต่างๆและเมื่อวานนี้ ก็ได้ไปร่วมพิธี น้ำ สง พระบรมศพต่อหน้า พระบรมรูปสาธิสลักษณ์ นะครับ ก็ร่วมในพิธีนั้น ก็มีผู้ว่า ราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสแล้วก็มี หลวงพ่อวัดใต้เจ้าคณะจังหวัดนั่นแหละ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับเมื่อวาน ก็เลยช่วงนี้ น้องก็ไม่มีงานแสดงอะไร ก็เลยจะถือโอกาสตรงนี้เนาะวันที่สามสิบ วันที่สามสิบวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไปละยี่สิบเจ็ดจันทร์ยี่สิบแปดอังคารยี่สิบเก้าพุธ พฤหัสสามสิบ ก็ จะเริ่มพิธีตอนเจ็ดโมงมั่งแปดโมงก็จะเข้าโบสถ์เข้าอะไร ต้นข้าวว่าไปเรียนทันหรอก <laughs> เพราะเปิดเรียนแล้ว ตอนนี้ก็เราก็คงจะคิดถึงกันหน่อย ก็มาแจ้งข่าวข่าวเนาะก็อ่านเอา นั่นแหละครับ ที่เอาลงให้ดู ว่าเป็น กำหนดการนะครับในการที่ จะบวชพ่อก๊อฟในวันเนี้ยนะครับ ก็วันที่สามสิบนะครับ เริ่มพิธีกันเจ็ดโมง เริ่มกันเจ็ดโมงนะครับ ก็ ย่านี้ก็น้องต้นข้าว ก็เชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถ้าใครอยู่ใกล้หรือจะอยู่ไกล จะร่วมไป บำเพ็ญกุศลร่วมงานบวชของพ่อก๊อฟกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ขับรถตู้รถลาไม่ได้ออกทำการแสดง ก็เห็นแม่ในเพจแว่วๆว่าวันที่สองหรืออะไรเนี่ย จะไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้ มีงานแสดงอยู่ แต่ว่าเราแผนกดูฟรีเนาะ <laughs> พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ไกลจากสถานที่ เดี๋ยวผมจะหาสถานที่ให้ครั้ง ก็ยังไม่ยืนยันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นวันที่สอง แต่เราแผนกดูฟรีเนี่ย ทั้งคนเฒ่าสองฝั่งโขงทั้ง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีกสามหมื่น สามหมื่นกว่าคนที่ดูแต่ไลฟ์สดเนี่ย เขาจะไม่มีการไลฟ์สดนะ ว่าพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เราก็คอยดู เอ่อของจ่าออสเอาหรือกัน หรือช่องของใครเขาจะไปบันทึก ตอนนี้ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย <laughs> เอ่อ ช่องไลฟ์สดทั้งหลายสิบยี่สิบช่องนี่ก็ ตอนนี้ก็ไม่ไม่มีงานกันนะครับ ก็ต้อง หยุดพักก่อน เพราะว่างานทั่วไปก็จะหยุดหมด แล้วก็ก็ยังไม่รู้ว่า เรายังไม่รู้รายละเอียดแต่มันก็ต้องคอยติดตามตามหน้าเพจของน้องเขา ว่าเขาจะเริ่มเปิดทำการแสดงเมื่อไหร่ หรือว่าทางเจ้าภาพเขา พร้อมไหมอะไรไหมเนาะ ก็คงจะ เอ่อถึงไปแสดงได้เราแผนกดูฟรีเนี่ยนอนดูอยู่บ้าน ก็คงจะไม่ได้ดูหรอก ก็ต้องดูย้อนหลังเอา ก็ไม่ต้องอดหลับอดนอน ใครอยู่ใกล้ก็ไปร่วมทำบุญกันแล้วกันนะครับ ร่วมบวชพ่อก๊อฟกันที่ กาญจนบุรี รู้สึกว่าจะอยู่ในตัวเมืองนะ วัดเนี่ย วัดชัยชุมพล วัดใต้ ก็เป็นวัดดังเนาะ เป็นวัดพระอารามหลวงนะครับ วัดพระอารามหลวงของ เอ่อ ของจังหวัด ก็ส่วนมากจะมีทุกจังหวัดเป็นวัดพระอารามหลวงเนี่ย บางจังหวัดก็อาจจะมีหลายวัด เอ่อแต่ว่าที่กาญนี่ไม่รู้ว่ามีกี่วัด ก็เอารูปเอาภาพอะไรมาลงให้พอได้หายคิดถึงกันเนาะ พอได้มีข่าวข่าวได้มาคุยกันมั่ง ก็ดูภาพน้องไปก่อนช่วงนี้ ก็ไม่ได้ออกงานไหน <laughs> ออกได้เราก็อดดูอยู่ดี คอยดูคลิปเอา คลิปก็ไม่ค่อยมีใครเอามาลงเท่าไหร่ ก็ดูดูย้อนหลังเอามีของใครอะไรมั่งก็ ทำยังไงได้ล่ะ เราก็ต้องร่วมไว้อะไรเนาะเพราะว่า ก็เป็นเหตุวิปโยคของพวกเราเราพวกเราก็เสียใจกันทุกคนแหละที่ ต้องสูญเสีย แม่ของแผ่นดินพระบรมราชินีนาถ เอ่อ อายุท่านก็พระชนมายุก็เก้าสิบสามแล้ว ก็ต้องสูญเสียก็เมื่อวานนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีพิธี จัดกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นขบวน ย้ายพระบรมศพมา เพื่อมาประกอบพิธีการอะไรต่างๆก็ทีวีทุกช่องก็ถ่ายทอดสดอยู่ ก็เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ก็เป็นวันวิปโยควันหนึ่ง <laughs> ของของประเทศไทยเรา ก็ต้องร่วมไว้อาลัยนะครับก็ ตรงไหนที่มันจะสนุกสนานซึ่งมันก็ มันก็ไม่สมควรนะเนาะบางทีก็เหมือนกับปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา จากไปเนี่ย เราก็คงจะ สนุกสนานอะไรมากมายนักก็ไม่ได้ ก็ต้องเป็นตามประเพณีปฏิบัติไป ก็อดทนหน่อยนึงในช่วงนี้ ก็จะเอ่อก็ต้องอดทนแล้วก็ร่วมแสดงความไว้อาลัย ให้กับแม่ของแผ่นดิน ที่พวกเราชาวไทยทุกคนก็ร่วมเคารพรักนับถือนะครับ ในการจากไปของพระองค์ท่านหลังจากเราสูญเสีย รัชกาลที่เก้าไปอันนั้นก็เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ก็เอารูปเอาภาพอะไรมาให้ดูเนาะพอได้หายคิดถึงกัน แล้วก็มาแจ้งข่าวข่าว ใครอยู่ใกล้ๆกาญจนบุรีหรือใครอยู่ไกล ถ้าจะมาร่วม บวช ร่วมกุศลทำบุญร่วมกุศลกันกับการบวชของพ่อก๊อฟ ย่านีน้องต้นข้าวก็เรียนเชิญนะ ไม่รังเกียจมาเลยทุกคน มาได้ถ้าใครสะดวกนะครับ แต่ถ้าไกลนักก็ไม่เป็นไร ก็ดูตามกำหนดการเอานะครับ ก็มาแจ้งข่าวข่าวกันแล้วกันเอาก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงหน่อย ก็เจอข่าวข่าวอะไรก็เก็บมาเล่าเก็บมาอะไรให้ได้รับรู้การเคลื่อนไหวกัน ก็คนเฒ่าก็เหงาเหมือนกันแหละก็หาดูรูปดูอะไรไป คลิปเก่าๆมั่งอะไร ก็ใครจะมาร่วมก็มาร่วมนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับพ่อก๊อฟพ่อของไอ้น้องต้นข้าวเขา ก็ลูกชายของย่านี้เขาก็เรียนเชิญมาทางนี้แหละทางเพจนี่ คลิปนี้คนเฒ่าสองฝั่งโขงก็คงจะต้องขอลาเท่านี้แหละครับ ก็ให้โชคดีมีความสุขกันก็สวัสดีทุกคนครับ
ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะหน้าต้องลดละ จากข่าวครอบครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเคยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจากกันไป เออ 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 เออ